สวัสดีค่ะ กุลค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนค่ะ ฝนตกเกือบทุกวันนะคะ เมื่อวานก็ทั้งวันทั้งคืน ช่วงนี้ก็จะมีนี่ค่ะโรคที่มากับหน้าฝนก็ใบเหลือง ใบร่วงนะคะ ใบจุดดำๆแบบเนี้ยนี่ค่ะ เจอแบบนี้ให้เด็ดออกนะคะ เนี่ย มันร่วงตรงโคนต้นก็ให้เก็บทิ้งนะคะไอ้โรคเนี้ย มันร่วงค่ะ บางต้นนะร่วงจนไม่เหลือสักใบก็มีนะคะ บางต้นเนี่ย ร่วงแบบทุกกิ่งเลยก็มีนะคะ เนี่ย ใบเหลืองใบร่วงเนี่ย เด็ดทิ้งค่ะ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่นะคะ ฉีดยาก็เอาไม่อยู่ ถ้าต้นที่เคยเป็นก็จะเป็นประจำค่ะ เป็นเยอะ เดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ค่ะ มันไม่ตายหรอก แต่ว่าให้เก็บทิ้งนะคะ
สวัสดีค่ะ กุลนะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ วันนี้จะพามาชมต้นนี้ค่ะ สีแดงนะคะ ต้นนี้เวลาดอกจะเป็นสีแดงเลื้อยนะคะ แล้วก็หอมนะคะ ยิ่งเวลาบานนี่ยิ่งหอมมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ แตกใบ แตกยอดอ่อนๆมาเยอะแล้วนะคะ นี่คือดอกรอบสองนะคะ ดอกรอบสองกำลังจะมาเนี่ยค่ะ ตุมๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกจะเล็กค่ะรอบสอง แต่อย่างน้อยก็แตกมาเยอะแล้วนะคะ เนี่ยดอกรอบสองกำลังจะมา แดดดีจริงๆค่ะวันนี้ หลังจากที่โดนฝนถล่มทั้งวันทั้งคืนเมื่อวาน นี่นะคะ สวยงามค่ะ แข็งแรงดี แตก กิ่งแตกตาดีนะคะ กิ่งกระโดงยังไม่มาค่ะ ส่องเกือบทุกวันนะคะ ยังไม่มา ยอดอ่อนๆใบงามๆนะคะ ปีนี้จะเลี้ยงแบบธรรมชาติมากๆ แบบจะไม่ฉีดยาเลยค่ะ ดูซิว่าจะอยู่รอดปลอดภัยไหม จะรอดไหม บานมาอยู่ดอกหนึ่งร่วงซะแล้วค่ะ นี่ค่ะ บานมาดอกหนึ่ง ร่วงซะละ อีกสัก 4-5 วันน่าจะเริ่มบานค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยสีแดงสวยหอม ดอกไม่ใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะ ความใหญ่ของดอกเขาจะเขียนไว้ว่าเนี่ย10 เซนนะคะ รายละเอียด อันนี้ชื่อกุหลาบ เป็นกุหลาบเลื้อย ยาวประมาณ2 เมตรหรือ2 เมตรครึ่ง เขาจะเขียนไว้นะคะ แล้วก็เป็นสีเป็นรายละเอียดมาจากสวนเคเซนโรสค่ะ ต้นนี้ซื้อมาแพงหน่อยนะคะ ประมาณ 1,300 1,400 ซื้อมา 5,000 เยนเลยราคานี้ ต้นนี้แพงหน่อย พาดูโคนต้นนะคะ โคนต้นยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีวี่แววนะคะ ยังไม่ส่อแวว ว่าจะคลอด ลูกใหม่ต้นใหม่มาให้ ใบเหลืองๆร่วงๆแบบนี้ ไอ้ใบเหลืองเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ย เป็นทุกต้นนะคะ เป็นมากเป็นน้อย เจอก็เด็ดทิ้งค่ะ เด็ดออก นะคะ นี่ค่ะ เจอก็เด็ดทิ้งไป ดอกรอบสองกำลังจะมาค่ะ ดอกอาจจะเล็กหน่อยค่ะ รอบสองไม่ใหญ่เหมือนรอบแรก แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาก็ยังงดงามแข็งแรงนะคะ ค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่ค่ะ อัปเดต แต่ละต้น สวัสดีนะคะ